ส่อง ปลาที่ชาวอยุธยากินเป็นอาหารหลักเป็นปลาประเภทไหน จับกันที่ใด ปลาถือเป็นแหล่งโปรตีนและวัตถุดิบสำคัญของชาวอยุธยา เนื่องจากในอดีตมีความเชื่อว่า การกินเนื้อสัตว์ใหญ่หรือสัตว์สี่ขาเป็นเรื่องผิดบาป และขัดกับความเชื่อทางศาสนา จึงทำให้มนุษย์อยุธยาเลือกสรรกินปลาเป็นหลัก ว่าแต่พวกเขากินปลาชนิดใดแล้วแหล่งดักจับสัตว์น้ำเหล่านี้อยู่ที่ไหนกัน เรื่องราวที่หลายคนน่าจะไม่เคยรู้นี้ ปรากฏอยู่ในหนังสือ มนุษย์อยุธยาประวัติศาสตร์สังคมจากข้าวปลาหยูกยาตำราเซ็ก สำนักพิมพ์มติชน โดยคุณกำพล จำปาพันธ์กล่าวไว้ว่า ส่วนปลานั้นส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำจืดที่จับหาได้เป็นอันมากตามแม่น้ำลำคลอง โดยเฉพาะในช่วงเวลาฤดูน้ำหลาก ผู้คนในเขตที่ราบภาคกลางซึ่งมีวิถีชีวิตแบบริมฝั่งแม่น้ำ มักจะปลูกบ้านเรือนโดยยกพื้นสูงเหนือพื้นดินและมีเรือติดไว้ที่ใต้ถุนหรือไม่ก็ผูกไว้กับเสาเรือน ลักษณะอาคารบ้านเรือนเช่นนี้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการใช้ชีวิตในช่วงฤดูน้ำหลาก ฉะนั้นแม่น้ำลำคลองที่ไหลผ่านเปรียบเหมือนเส้นโลหิตของกรุงศรีอยุธยามีชื่อเรียกต่างๆ ได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำน้อย หนองสโหนหรือบึงพระราม คลองสะบัว คลองสวนพลู คลองมหาพราหมณ์ คลองคูจาม อท่าคูจาม คลองมหาภาค คลองขุนละครชัย คลองมหาชัย คลองนายก่าย คลองประตูจีน หรือคลองประตูข้าวเปลือก คลองท่อหรือคลองฉกรรจ์ใหญ่ คลองฉกรรจ์น้อย คลองประตูเทศหมี คลองแกบ คลองฝาง จากข้อมูลดังกล่าวคงตอบข้อสงสัยที่ค้างคาใจใครหลายคนเกี่ยวกับปลา และแหล่งจับสัตว์น้ำในสมัยอยุธยาอยู่ไม่น้อย นอกจากนี้ด้วยภูมิศาสตร์ที่เต็มไปด้วยแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน จึงทำให้ชาวอยุธยาสามารถจับปลาไว้บริโภคได้จำนวนมาก โดยใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง แถมไม่ได้มีเพียงแค่ปลา ทว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบรรดาสัตว์น้ำมากมาย เช่น กุ้ง หอยนางรม เต่า รวมไปถึงปลาไหล